สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบนะคะ ให้กับลูกค้าไปอำเภอ น้ำยืนนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยัง เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยที่ให้ความเชื่อใจนะคะ ไว้วางใจมาออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ วันนี้ก็วันดีฤกษ์ดีก็ขอให้ธุรกิจกิจการนะคะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆเฮงๆค่ะ มันหมานเนาะขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ คันนี้ก็เป็น Hino Mega JO ห้า อี นะคะ ห้า อี เนาะไม่ใช่ ห้า ดี นะคะ ตอนเดียวค่ะ ความยาวกระบะของคันนี้ก็สามเมตรแปดสิบนะคะ รวมท้ายค่ะ ความสูงของฝาข้างนะคะ อยู่ที่ห้าสิบห้าค่ะ เสาแปดสิบห้านะคะ ปกติค่ะระแนงสองไม้ตามสเปคทั่วไปเลยเนาะแต่แค่เพิ่มจากความยาว สามเมตรแปดสิบแล้วก็ตัวฝาข้างนะคะ เพิ่มจากห้าสิบก็เป็นห้าสิบห้าเนาะ คันนี้ก็สีสันในการแทงลายค่ะ ลูกค้าไม่เน้นสีแทงลายเยอะเนาะเน้นที่สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำแล้วก็ตัดพื้นนะคะ ด้วยพื้นสีบรอนซ์ก็ไม่ฉูดฉาดแต่ว่าดูแล้วสวยงาม สบายตาลงตัวที่สุดเลยนะคะ อ่าอย่างรุ่นนี้เนาะก็จะเป็นตัวท็อปนะคะของอ่า เจ โอ ห้า อี เนาะอ่านี่ค่ะ ขากระจกก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย ฝั่งประตูของคนขับนะคะ ภายในสีดำอ่าแล้วก็ตัวฝาเครื่องนะคะ จะมีสีแดงเนาะอ่าจะแตกต่างจาก ห้า ดี นะคะ อ่าราคาของรุ่นนี้ก็จะแพงกว่า ห้า ดี ด้วยนะคะ คัสซีค่ะก็เป็นคัสซีนอกนะคะ อ่าตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีมาแล้วค่ะคันนี้สวยงามมากนะคะ อ่าย้อนแสงนิดนึงนะคะอ่านี่เลย การเคลื่อนเนาะใส่ให้ไปทุกคันนะคะแหนบเสริมให้ไปพร้อมบรรทุกได้เลย การเดินท่อก็ตัว เอส สี่ นิ้วปลายไทเท ระบบเบรกนะคะจิตฟรีค่ะเหล็กราวกันด้านข้างเนาะกันหมาใส่ให้เป็นเลสไปเลยนะคะ อันนี้ก็ทะเบียนเล่มออกพร้อมเรียบร้อยค่ะ ทางอู่ก็ติดติดสติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าพร้อมไปโอนก็ไปโอนได้เลยนะคะ อ่าสเปคค่ะฝาท้าย ลายก็เป็นสเต็ปอูทั่วไปค่ะ ลูกค้าอยากได้เป็นการ์ตูนอ่าได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่องก็จะจำกัดนิดนึงค่ะ อาจจะได้เป็นการ์ตูนตัวเล็กนะคะ ตัวเสานะคะ ลูกค้าเราซับนอกซับในอ่านี่ค่ะ ก็จะเห็นรอยรอยซับจากด้านในเลยนะคะ ที่ช่างเชื่อมเนาะ อ่าเราเน้นที่งานมาตรฐานให้เลยนะคะ แล้วก็ตัว พี ล็อกท้ายค่ะ อ่าช่างก็จะเชื่อมข้างในด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อลูกค้าจะบอกว่าแบบ ตัวบานพับฝาท้ายนะคะ จะชอบแบบหลุดเร็ว อ่า อันนี้คือของเรานะคะ เชื่อมทั้งในแล้วก็นอกให้เลย เพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะ การใช้งานแบบยาวๆไปเลยเนาะ หูช้างคู่นะคะ อ่า เหล็กเพลาดันท้ายให้เรียบร้อยเลย ตะขอลากจูงหน้าหลัง อ่า นี่เลยนะคะ สเปคแบบแน่นๆเลย ลูกค้าอยากได้สเปคไหนสั่งได้เลย ราคาก็คือพร้อมจบนะคะ อ่า ตัว พี ล็อกท้ายสองชั้นค่ะ ชุดไฟนะคะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลย เป็นเลดนะคะ ยางค่ะ เป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ ยางแปดสองห้าขอบสิบหกค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นยางเรเดียนเนาะ สั่งได้นะคะ อ่า อยากได้ทั้งหกเส้นหรือเฉพาะคู่หน้าได้เช่นกันค่ะ ราคาก็พร้อมจบนะคะ ตามที่แม่ค้าบอกเลย ลูกค้าสามารถหาสเปคมา อ่า สั่งสเปคนะคะ ได้เลยความยาวกระบะ อ่า เท่าไหร่เนาะ แล้วก็สไตล์ของการตกแต่งเป็นยังไง อยากได้เป็นยางเรเดียน อ่า กระทะมีคิ้ว หรือเป็น อ่า เป็นล้อแม็กเนาะ จาก จาก อ่า ญี่ปุ่นเลยก็ได้นะคะ แต่ราคาก็คือย่อมแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าสั่งจองเลย ช่วงล่างนะคะ แน่นๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกระบอกดำนะคะ สี่ตันใหญ่ค่ะ เพราะว่าความยาวกระบะ สามเมตรแปดสิบ เนาะ ลูกค้าก็จะเน้นแบกนิดนึงค่ะ เราก็จะ อ่า เพิ่มเนาะ เพิ่มตัวชุดกระบอกดำไปตามสเปคกระบะนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเนาะ ถ้าเป็นสเปคอู่ทั่วไปก็จะเป็น อ่า ดัมสี่ตันเล็กนะคะ แกนเล็กทั่วไปเนาะที่ใช้กันนะคะ ถ้าเป็นดัมเกษตรก็จะเป็นดัมหกตันนะคะ อ่า ตามสเปคเลย ถังน้ำมันค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะคะ อันนี้เราก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองลูกนะคะ แบนตัดรองคัสซี่ อ่า เราใช้ตัวหนานะคะ แล้วก็เหล็กรางเนาะ อ่า ตัวนี้เราใช้ เอ่อ หน้าห้านะคะ อ่า นี่เลย สวยงามมากค่ะ เชื่อมเต็มนะคะ ทุกจุดค่ะ ลูกค้าดูได้เนาะ อ่า รอยเชื่อมค่ะ อ่า รุ่นนี้ค่ะ กรองดักน้ำนะคะ ก็จะมีมาให้พร้อมเลย อันนี้ก็คือติดกับรถมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะ เอ่อ พิเศษเนาะกว่ารุ่นอื่นนะคะ เอ่อ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย อ่า อู่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ น้ำยาฟรีปั๊มทุกอย่างเช็คความพร้อมให้นะคะ ก็คือพร้อมไปโรงงานได้เลย ลูกค้ารับรถไปแล้ว อ่า ไม่ได้เช็คอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บรายละเอียดเช็คความพร้อมให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย ภายในนะคะ อ่า วี ไอ พี สีน้ำตาลค่ะ อ่าช่วงล่างเนาะเสียงเครื่องนี่คือแบบนิ่มมากนะคะ ลูกค้า นิ่มๆไปเลยเนาะชุดกระบอกดำนะคะนี่เลยสี่ตันแกนใหญ่พื้นกระบะเราใช้สี่มิลนะคะ อ่าคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำหมดเลย ฝั่งนี้ก็เป็นดำนะคะ ดำหมดเลยค่ะ ตัวท็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นค่ะ เป็นพรมนะคะ อ่าเก๊ะของทุกอย่างนะคะ เป็นสีดำมาเลยค่ะผ้าม่านมีมาเนาะซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หลังคา อ่านี่เลยค่ะ แตกต่างกันมากเลยนะคะ กับวันที่ลูกค้าสั่งจองเนาะ อ่านี่เลยค่ะ พื้นที่พักเท้า วี ไอ พี ใส่ให้ไปนะคะ เข้ากันกับเซ็ตเบาะเลย อ่านี่ค่ะลายนะคะ หลังดำเนาะก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ความหมายดีมากเลย อ่ะก็เป็นรถทำมาหากินนะคะ ความหมายเนาะอย่างลูกค้าบางเจ้าก็เป็นเจ้าเงาะค่ะหาบเงินหาบทอง หรือจะเป็นชื่อทีมงานอ่าได้หมดนะคะ ตามที่ลูกค้าอยากได้เลย เดี๋ยวเรามาชมนะคะ เครื่องยนต์กัน อ่านี่เลยค่ะ สี่สูบนะคะ เจ โอ ห้า อี ค่ะลูกค้านี่เลย สภาพเครื่องยนต์นะคะ สวยงามมากเลย อ่าโค้ดคัสซีนะคะ เอฟ ซี เก้า ค่ะ หน้าดำก็เป็นธงชาตินะคะ ใต้หัวเก๋งค่ะพ่นเก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนการดูแลหลังการขายค่ะ ทางอู่ของเราก็ รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์เนาะอันเกิดจากการใช้งานนะคะ สามเดือนนะคะอ่านับจากระยะเวลาที่ลูกค้าใช้งานเนาะอ่ามีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์รอบเฟืองท้ายก็โทรแจ้งทางอู่ได้เลย เราดูแลให้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่ไปโอนรถแล้วค่ะ เอ่อโอนรถไม่ได้เนาะเราซื้อรถกลับคืนในราคาเดิม เราถึงแบบย้ำลูกค้าเลยนะคะ ว่าการดูแลหลังการขายของเราคือชัดเจน อ่าเพราะว่าเรากล้าการันตีรับประกันงานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโอนเนาะทะเบียนเล่มนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอ่าอันนี้ของเราก็คือเน้นย้ำเลย เราจะทำคือคัสซีนอกนะคะ อย่างที่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมรู้ๆกันเลยนะคะ อ่าท่านใดที่สนใจอยากได้รถหกล้อดัมไปไว้ใช้งาน หรือจะเป็น อ่ากระบะ อ่ายาวเป็นรถล่องนะคะ ได้หมดนะคะสี่ล้อดัมหรือจะเป็นหกล้อดัมขนาดกลางอ่ รถเฮียบนะคะ ติดเครนได้หมดนะคะ ก็แวะเข้ามาดูมาชมได้เลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะยังไม่มีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ อ่า เบอร์โทรค่ะตามนี้เลย อู่ร้านกำนันสุดนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย อยากจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกส อ่า ได้ทุกคันนะคะ หรือลูกค้า อ่า หรือลูกค้านะคะ ที่สนใจเนาะอ่าอยากตัดสดเลยก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะเอ่อ แม่ค้าอาจจะไม่ค่อยมีรถเนาะส่งมอบให้แบบ ได้ได้เกือบทุกวันเนาะเหมือนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เนาะทางอู่ของเราก็ เอ่อติดนะคะ ติดปัญหาพอดีช่างนะคะ ก็ติดโควิดกันหลายคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายกันหมดแล้วนะคะอ่าไปรักษาตัวกันก็คือหายกันหมดแล้วค่ะ ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะคะ ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่จองรถไว้เนาะงานอาจจะช้านะคะ จากที่เราเคยส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ว่าเราได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี่คือ แบบเราจะไม่ไม่ค่อยมีรถส่งมอบให้กับลูกค้าเลย เพราะว่าช่างทำงานไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับที่จองรถไว้เนาะหรือลูกค้าที่แบบ เอ่ออยากเข้ามาเยี่ยมชมก็คือมาได้ปกตินะคะ เพราะว่าตอนนี้อ่าช่างหายกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาทำงานได้ตามปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะอ่าไม่ต้องกลัวค่ะของเราก็คือเอ่อ safety นะคะ ช่างทุกคนนะคะอ่าเราก็จะพยายามเนาะไม่อยากให้แบบเกิดปัญหาซ้ำเพราะว่างานของเราก็คือรถเยอะนะคะ ยอดจองเราเยอะด้วยเนาะอ่าเราก็ต้องวางแผนแล้วก็พูดคุยกับช่างนะคะ อย่างตอนนี้ก็คือสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมมาได้เลยนะคะอ่ามาได้ค่ะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ อู่อยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หรือลูกค้าที่มาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถาม ทางแม่ค้าได้เลย โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนะคะ มาชมได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็คือสั่งจองมาได้เนาะ ราคาพร้อมจบนะคะ ก็ฝากผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ